นักวิเคราะห์คาด iPhone 12 Series จะมียอดจองวันแรกมากกว่า iPhone 11 Series หลายเท่า นักวิเคราะห์คาด iPhone 12 Series จะมียอดจองวันแรกมากกว่า iPhone 11 Series หลายเท่า ล่าสุดมิงชิคัวที่เป็นนักวิเคราะห์ที่มีชื่อเสียงรายหนึ่ง ได้คาดการณ์ว่าหลังจากที่ทาง Apple ได้เปิดให้สั่งซื้อ iPhone 12 และ iPhone 12 Pro ล่วงหน้าในกลุ่ม 30 ประเทศแรก เมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาครับ ซึ่งได้ถูกจองจนเต็มในเวลาที่เร็วมากครับ โดยเผยว่า iPhone 12 และ iPhone 12 Pro อาจมียอดสั่งซื้อล่วงหน้าสูงถึง 1.7 ถึง 2 ล้านเครื่องครับ ในเวลา 24 ชั่วโมงแรก ซึ่งมากกว่ารุ่นก่อนอย่าง iPhone 11 Series หลายเท่าครับ ที่มียอดสั่งซื้อล่วงหน้าในวันแรกเพียง 5-8 แสนเครื่องเท่านั้นครับ ซึ่งมิงชิกัวเชื่อว่าความต้องการส่วนใหญ่มาจากประเทศจีนที่คิดเป็น 35-45% ของความต้องการทั่วโลก เนื่องจากการถูกแบนของหัวเว่ยทำให้ความต้องการอุปกรณ์ระดับ high-end ถูกเปลี่ยนไปใช้เป็น iPhone แทนครับ และโครงสร้างพื้นฐาน 5G ที่เอื้อต่อการตลาดอีกด้วยครับ นอกจากนี้มิงชิกัวก็เชื่อว่ายอดสั่งซื้อล่วงหน้าและยอดขายในช่วงสุดสัปดาห์แรกของ iPhone 12 mini และ iPhone 12 Pro Max จะทำได้ต่ำกว่า iPhone 12 และ iPhone 12 Pro ครับ โดย iPhone 12 mini จะมีสัดส่วน 10-15% iPhone 12 จะมีสัดส่วน 30-35% iPhone 12 Pro จะมีสัดส่วน 30-35% และ iPhone 12 Pro Max จะมีสัดส่วน 15-20% ของการจัดส่งในไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ครับ